นี่ค่ะวันนี้เราจะมารีวิว
หรือใครเนี่ยมาระแวงเกินความจำเป็น
สกุชี่นะคะ
ยึกยัก ยักเกินความจำเป็นเพราะระยะเวลาถึงปีหกศูนย์
หรือเรียกว่าสวิชชี่นะคะ นะคะมีสามชิ้นนะคะ
ก็ปีกว่า
ชิ้นแรกนะคะ
มีเวลาที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเยอะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ เออ
ทำความเข้าใจแก้ปัญหานู่นนี่นั่นไปได้
นะคะ มัน slow นะคะ
และที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ
slow มากเลยค่ะ นะคะ
องค์ร่างผมเชื่อเหลือเกินเขาก็ต้องร่างให้เกิดความพอดีให้ได้
นี่ค่ะ แต่มันมีที่ตำหนิเยอะนิดนึงที่มัน
หวังว่าการร่างครั้งนี้จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ก็คือไม่มีพวงกุญแจค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
และร่างเพื่อจะไปรองรับอำนาจกับผู้มีอำนาจโดยทหารชุดต่อไปเนี่ย
จริงๆอันนี้มันไม่ มันไม่มันไม่ใช่ของแท้นะคะ เออนี่ค่ะ
ให้ทำกันทำไม
น่ารักเลย
และถ้าแก้ปัญหาเสร็จแล้วผมเท่าที่ดูแล้ว
นี่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่กันต่อไปสักเท่าไหร่
ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ
อาจจะมีบางคนหรือคนสองคนเท่านั้น
นี่ค่ะ
แต่โดยหลักใหญ่ๆแล้ว
ของแท้นะคะ นี่คือหลักฐานค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาแก้วิกฤตได้แก้ปัญหาได้
โอเคนะคะเราจะมา
ปูพื้นปูฐานได้ เขาก็ต้องเตรียมไป เพราะคงไม่มีใครอยากจะมีอำนาจอยู่เหมือนกับที่นักการเมืองเขาเล่นการเมือง
นะคะนี่คือไส้ของมัน โอ้สุดยอดค่ะ
แล้วจะต้องมีอำนาจอยู่ต่อ
บอกเลยนะคะ ที่เราซื้อมาสองชิ้นนะคะ
แต่คนที่มาแก้วิกฤตหรือแก้โจทย์ก็ไป
ซื้อมาจากบิ๊กซีจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
กังวลไหมฮะโทษนะฮะนั่งอยู่นี่เดี๋ยวคงจะได้ถาม
นะคะ หน้าร้าน เอ็ม เค ค่ะ
อย่างที่ประกาศไว้รัฐธรรมนูญ
แต่เขามา หนูก็ฉันก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะมีตลอดหรือเปล่านะคะ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่ได้เชื่อ
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
ผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญมันดีเขาถึงจะให้ร่าง
นี่ค่ะ Hello Kitty นะคะเป็นของแท้จากญี่ปุ่นค่ะ
ไม่ได้ประเด็นที่ว่าเขาจะเตรียมเลือกตั้งเขารอเลือกตั้งไม่ไหวอันนี้ผมไม่ได้คิดผมคิดว่า
ใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่าฝ่ามือสองอันเลยค่ะ ค่ะ
รัฐธรรมนูญดีและคนอยากเลือกตั้งบ้านเมืองต้องการให้มีการเลือกตั้ง
สโลไหมค่ะ นี่เป็นของแท้มากค่ะ
ต่างหากเล่า ถึงจะผ่าน
นี่นะคะ
คุณนิพิษ ทำไมถึง
นะคะ นี่ค่ะ
เชื่อว่าจะจับมือกับเพื่อไทยได้ฮะคือรัฐธรรมนูญคือถ้ามันออกมา
ดูตรง ลายคิตตี้ชัดๆนะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันสโลปเลยค่ะ
ไม่เป็นที่พอใจนะของประชาธิปไตย
ยกเว้นตรงนี้ค่ะ
ต้องมาครับ
อะไรนะคะ
นะอย่างเช่นไม่ไม่มีระบบบัญชีรายชื่อไม่เอาซุปเปอร์โหวตบ้างแล้ว
โอเคค่ะ วันนี้ขอจบรายการแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรื่องไม่มีการอภิปราย